สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบเน้นๆเลยนะครับ กับหนึ่งในกลุ่มบริษัทที่น่าสนใจมากในบ้านเรา นั่นก็คือ JMART Group Holdings หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ JMART นี่แหละครับ เอาล่ะครับ ลองดูประโยคนี้กันนะครับ จากร้านมือถือธรรมดาธรรมดา สู่อาณาจักรค้าปลีกการเงินเทคโนโลยี โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือเรื่องราวการเติบโตที่น่าทึ่งของ JMART ที่เราจะมาคุ้ยแคะแกะเกากันในวันนี้ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ จากร้านมือถือสู่อาณาจักร คือต้องบอกว่า JMART เนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะ จุดเริ่มต้นเนี่ยเรียบง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ แล้วเขาทำยังไงล่ะ ถึงมาถึงจุดนี้ได้ มาดูกันครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือการที่เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่การเป็นร้านขายมือถือธรรมดาธรรมดา แต่ขยายธุรกิจออกไป จนกลายเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันหมดเลยครับ มันเหมือนกับแผงวงจรที่เราเห็นกันนี่แหละครับ ที่แต่ละส่วนเนี่ยมันทำงานร่วมกันเพื่อสร้างระบบที่มันใหญ่ขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งไอเดียนี้แหละครับ คือหัวใจของ JMART ในปัจจุบันเลย โอเค พอเรารู้ที่มาที่ไปคร่าวๆแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทุกวันนี้อาณาจักรที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง JMART เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ JMART เนี่ยเป็นเหมือนบริษัทแม่ หรือที่เขาเรียกกันว่า holding company คือไม่ได้ทำธุรกิจแค่เรื่องเดียว แต่ไปลงทุนแล้วก็บริหารบริษัทลูกๆ อีกหลายแห่งเลย เป้าหมายหลักของเขาก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ecosystem หรือระบบนิเวศขึ้นมาครับ พูดง่ายๆ ก็คือทำให้ธุรกิจลูกๆ ทั้งหมดเนี่ยมาช่วยกันเกื้อกูลกันทำให้ลูกค้าพอเข้ามาแล้วก็อยู่กับเขาได้แบบครบวงจรไปเลย แล้วไอ้ระบบนิเวศที่ว่าเนี่ยมันก็มี สาม เสาหลักที่ค้ำอยู่ครับ หนึ่ง เลย ธุรกิจค้าปลีก ก็คือ JMART Mobile ที่เราเห็นกันบ่อยๆ นั่นแหละครับ สอง ก็คือธุรกิจการเงิน ตัวหลักๆ ก็คือ JMT กับ Singer และ สาม เทคโนโลยี อันนี้คือการลงทุนเพื่ออนาคตเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ขายของให้เงินกู้ แล้วก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย โห ทุกอย่างมันทำงานประสานกันแบบเป๊ะๆเลยครับ โอเค รู้แล้วว่าเขาทำอะไร ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลยครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้โมเดลธุรกิจของ JMART มัน work อะไรคือไม้เด็ดที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น นี่แหละครับ อาวุธลับของ JMART อย่างแรกเลยคือ Ecosystem ที่มันครบวงจรจริง ๆ ตั้งแต่ขายมือถือในร้าน JMART ให้กู้ผ่าน Singer แล้วก็เก็บหนี้โดย JMT วงจรนี้มันเจ๋งตรงที่ทำให้เขาได้ข้อมูลลูกค้ามหาศาลเลยนะครับ เอาไปต่อยอดได้อีกเพียบ แถมยังมีรายได้จากหลายทาง ความเสี่ยงก็น้อยลง แล้วก็มีเรื่องของโอกาสที่ธุรกิจจะกลับมาโตแรงๆอีกครั้ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่นักลงทุนชอบกันมาก ๆ เลยก็คือ ตัวเลขนี้ครับ หกเปอร์เซ็นต์กว่าๆนี่คืออัตราเงินปันผลตอบแทนต่อปีนะครับ แล้วไอ้ตัวเลข หกเปอร์เซ็นต์กว่าๆนี้มันสำคัญยังไง ก็คือมันหมายความว่าสำหรับคนลงทุนแล้วเนี่ย มันมีโอกาสได้ผลตอบแทนกลับมาค่อนข้างสม่ำเสมอเลยนะครับ เหมือนเป็นรายรับอีกทางหนึ่งมันเลยทำให้หุ้นตัวนี้น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่มองหาการลงทุนที่สร้างกระแสเงินสดกลับมาเรื่อยๆ นั่นเองครับ พอเข้าใจภาพธุรกิจกันไปแล้ว ทีนี้มาดูในมุมของนักลงทุนกันบ้างครับ มาดูกันเลยว่า แผนการเทรดหุ้น JMART ที่มีข้อมูลระบุไว้เนี่ยเขามองกันยังไง ก่อนอื่นต้องย้ำกันชัดๆ ก่อนนะครับว่า ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นแผนการเทรดที่เขาวิเคราะห์กันไว้ณวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งในแผนเนี่ยเขาบอกไว้หมดเลย ทั้งจุดเข้าซื้อ จุดขาย ไปจนถึงจุดตัดขาดทุน ดูตามตารางนี้ได้เลยครับ ชัดเจนมากๆ เขาแนะนำให้เข้าซื้อในช่วงราคา หก บาทถึง หก บาท ห้าสิบ พอราคาขึ้นไปถึง สิบ บาท ก็แบ่งขายออกไปก่อน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าไปต่อถึง สิบสอง บาท ห้าสิบ ก็ขายส่วนที่เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือจุด stop loss หรือจุดตัดขาดทุน ตั้งไว้ที่ ห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ก็คือถ้ามันลงมาถึงตรงนี้ก็ต้องยอม cut loss เพื่อจำกัดความเสี่ยงครับ เอ แล้วทีนี้ถ้ามันไม่เป็นอย่างที่คิดล่ะครับ สมมติว่าราคามันดันร่วงลงมา ต่ำกว่า ห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ เราต้องทำยังไงต่อ ในแผนเขาก็บอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า ถ้ามันหลุด ห้าจุดห้าศูนย์ บาทเมื่อไหร่เนี่ย กลยุทธ์ก็คือรอครับ รออย่างเดียวเลย เพื่อไปหาจังหวะเข้าซื้อกันใหม่อีกที ในโซนราคาที่ต่ำลงไปอีก ก็คือช่วง สามถึงสี่ บาท เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ เห็นแก่นจริง ๆ ของการลงทุนใน JMART และอนาคตของเขากันครับ สรุปก็คือ หัวใจของการมองหุ้นตัวนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่คำว่า growth comeback หรือการคาดหวังว่าธุรกิจจะกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง คือถ้าบริษัทลูกอย่าง JMT กับ Singer สามารถฟื้นตัวกลับมาได้ดีเมื่อไหร่ มันก็จะส่งผลโดยตรงมาที่ JMART ที่เป็นบริษัทแม่ทันทีเลยครับทำให้กลับมาน่าสนใจในสายตานักลงทุน แล้วมูลค่าหุ้นก็อาจจะปรับตัวสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง ผมว่าประโยคนี้สรุปภาพได้ดีที่สุดเลยครับ JMART คือหุ้นที่ถือกุญแจครบวงจรของโลกค้าปลีกการเงินไทย มันไม่ใช่แค่หุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญ ที่ไขเข้าไปสู่โลกของธุรกิจค้าปลีกและการเงินในบ้านเราเลยทีเดียว สุดท้ายนี้ก็ต้องมาทิ้งท้ายกันด้วยคำถามนี้ล่ะครับ ว่าด้วย Ecosystem ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ บวกกับเงินปันผลที่น่าสนใจ ทุกท่านคิดว่า JMART พร้อมหรือยัง ที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ในฐานะหุ้นเติบโตชั้นนำอีกครั้งหนึ่ง